เราจะมาติดตามมาต่อฮะเรื่องคุณปรางรออยู่ คุณปรางปัจจุบันนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ คุณปรางบอกว่ามีประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านเพื่อนหลังหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามครับเมื่อ สิบสาม ปีที่ผ่านมา และตอนนี้คุณปรางอยู่กับเราที่นี่ครับ สวัสดีครับคุณปราง
ครับ สวัสดีครับพี่
อือหือคุณปรางฮะตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ครับ อ่าผมกำลังจะจอดรถตรงแยกคอกวัวครับพี่
อ่าขับรถแท็กซี่
ใช่ครับผม
ละฮะขับช่วงกะดึก
อ่ามันชินขับกลางคืนนะครับพี่
ละฮะ
มันสบายกว่าครับใช่ครับผม
สบายกว่ารถไม่ติดไม่ร้อน
ถูกต้องครับ
นะครับตอนนี้ได้ค่าแรงได้ค่ารถได้ค่าแก๊สได้ค่าน้ำมันอะไรครบยังครับ
อ่า ได้โอเคแล้วครับพี่ พอได้แล้วครับวันนี้
ครบหมดแล้วพอได้นะพอได้นะขอให้ได้ลูกค้าดีๆได้ทิปเยอะๆนะครับนะฮะ
ครับ
ได้ครับปรางถ้างั้นเนี่ย หยุดรถก่อนจอดก่อนนะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้พี่
ครับผมยังกำลังจะกำลังจะเข้าซ้ายจอดแล้วครับพี่
เอาเลยเข้าซ้ายจอดก่อนนะฮะ
โอเค
แล้วก็พอจอดเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องนี้นะฮะย้อนกลับไปเมื่อสิบสาม
ครับ
ปีที่ผ่านมาประสบการณ์ที่น้องบอกว่าเจอด้วยตัวเองนะครับเรื่องของพี่สาวครับนะฮะเรื่องนี้น้องไปเจอมายังไงครับ
ครับ ครับ คือไอ้ย้อนหลังไปเมื่อ ผมไม่แน่ใจว่าสิบสามหรือสิบห้าปีนะครับพี่ป๋องขอโทษทีนะพอดีเมื่อครู่นี้
อืม ครับไม่เป็นไรครับ
ผมพูดผมไม่ตื่นเต้นไปนิดหนึ่งเพราะว่าจะได้เล่ากับพี่
ไม่ซีเรียส ไม่เป็นไรก็อยู่ประมาณเนี้ยประมาณสักเกือบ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 สามสิบปีอืม
โอเคโอเค ครับผม
ครับ
คือในสมัยนั้นเนี่ย พอช่วงที่ผมปิดเทอมเนี่ย ผมจะต้องได้ขึ้นมาที่กรุงเทพเพื่อมาอยู่กับพ่อกับแม่ผมนะฮะ
อืม
ในตอนเด็ก
ครับ
ระหว่างที่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้ข่าวข่าวจากทางบ้านเพราะว่าในสมัยนั้นมันไม่ได้มีเพจเจอร์หรือว่าไม่ได้มีโทรศัพท์อะไรมากมาย
อืมอืมอืมครับ
ถูกไหมฮะ พอถึงช่วงเวลาที่ผมจะต้องกลับบ้าน
อืม
ผมก็กลับไปที่มหาสารคามตามปกติ โดยการนั่งรถทัวร์ที่บขสกลับไป
ครับ อืม
พอกลับไปถึงบ้านเนี่ย ผมก็ต้องอ่านั่งต่อรถสองแถวอะครับพี่
ครับ
เข้าไปในหมู่บ้านผมอีกทีหนึ่ง
อืม
ระหว่างนั่งอยู่เนี่ย ก็ได้ยินข้างๆเขาเป็นคนแก่เขาพูดเรื่อง
อืม
ชู้สาวเรื่องผู้หญิงเรื่องนั้นเรื่องนี้กัน
อืม
แต่เขาพูดแบบซุบๆไปนิดนึงว่าอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ไอ้หนุ่มบ้านนั้นบ้านนี้กับบ้านนี้เอ๊ะบ้านเรานี่หว่าใครวะผมก็นึกในใจ
ครับ อา
แต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าเรามันยังเด็กอะฮะไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ
ครับ อืม
ทีนี้ผมกลับไปถึงหมู่บ้าน เราก็จะต้องไปหาเพื่อนที่เราสนิทถูกไหมฮะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนาน
อืม อืม
ไปถึงก็อ่าชวนกันเล่น ทั้งมีโยนทอยการ์ตูนเล่นลูกแก้วกันตามภาษาเด็กบ้านนอกอะครับพี่ซึ่ง
อื มๆ ครับ อืม
สมัยนั้นอายุสิบสี่สิบห้า
ครับ
มันมันมันยังไม่รู้ภาษีภาษาครับ
อืมๆ
ระหว่างเล่นกันอยู่เนี่ย
ครับ
ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินที่บนบ้านมัน
อืม
ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยคือบ้านในสมัยนั้นนะฮะ
ครับ
มันจะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังครับพี่
อืม
กระไดเนี่ยมันจะยกออกมาได้
ครับ
อ่า หลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาสังกะสีใช่ไหมล่ะฮะ
อืม
เราจะได้ยินเสียงแล้วเราจะเห็นเหมือนแวบๆตามตามช่องไงตามช่องที่เป็นพื้นบ้านนะครับชั้นบนน่ะ
ครับ เออ เดี๋ยวนะปราง พี่ป๋องถามก่อน เป็นบ้านกี่ชั้น
ครับ
สอง ชั้น
อ่าบ้านไม้ยกสูงครับพี่
บ้านยกสูง ก็คือบ้านยกพื้นสูง
ใช่ฮะบ้านบ้านตามอีสานสมัยก่อนนะฮะเป๊ะๆเลยฮะ
อา อืม ครับ
เราก็จะมองเห็นแล้วได้ยินเสียงผมก็มองดู
อืม
อ่าขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอสงวนชื่อพี่เขาไว้แล้วกัน
ได้ครับ
ครับเขาเสียไปแล้วยังไงก็ไม่ไม่พลาดพิงถึงเขา
อืมๆได้ครับ
เฮ้ย พี่พี่เพื่อนผมอยู่อ่ะคือผมแอบชอบพี่คนนี้มานานนะพี่
อืม
เขาสวยเขาเป็นผู้หญิงที่
ครับ
สวยแล้วเราแบบ เด็กในสมัยนั้นมันพี่เราชอบแต่เราก็ไม่กล้าแสดงออกอะไรหรอกเราแค่ยิ้มเพราะว่าเป็นเพื่อนของเอเป็นพี่สาวของเพื่อนเราด้วย
อืมๆครับ อื อ ๆ ๆ ๆ
ผมมองเห็นแล้วเห็นขาขาขาวๆแล้วเดินผ่านเอ้า
ครับ เออ
อยู่บ้านเว้ย
ครับ
นึกในใจกะจะทักทายสักพักหนึ่งผมเลยสะกิดเพื่อนเฮ้ย
อืม อืม
พี่อยู่บ้านเหรอโทษนะครับพี่
อืม ครับ
คุยกันแบบเพื่อนนะนะ
อืม
เขาก็บอกอืม
อืม
ไม่มีใครอยู่บ้านกู กูอยู่คนเดียวมันก็พูดอย่างนี้
อืม ครับ
พ่อแม่ไปนะมันก็บอก
อืม
ใช่เหรอไอ้นี่โกหกแน่นอนเลยผมก็คิดในใจอำกูแน่เลย
อืม ครับเออ ๆ ๆ ๆ
สักแป๊บหนึ่งพอดีในตอนนั้นน่ะเราเล่นมีโยนการ์ตูนแล้วก็เล่นลูกแก้วใช่ไหมฮะ
ครับ
พอดีถึงตาลูกแก้วทีนี้ผมโดนเพื่อนเนี่ยทอยลูกแก้วผมดีดออกไปตรงกระไดพอดี
อืม อืม อืม
ซึ่งเราก็ต้องไปยืนเฝ้าลูกแก้วของเรา
ครับ
เพื่อจะรอให้ถึงคิวของเราในตอนนั้นเล่นกันอยู่ประมาณสักสี่คน
อืม ครับ
ผมก็เห็นขาละเดินวับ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 ตรงคือพอเป็นกระไดไม้ขึ้นไปถูกไหมพี่
อืม อืม
แต่ตรงประตูเนี่ยเขาจะเป็นประตูไม้แล้วจะมีช่องลมชั้นล่างด้านล่างนะฮะด้านล่างกับด้านบนใช่ไหมเราก็มองจะมองเห็นขาแหละ
ครับ อา อะฮะ ครับ
เขาก็เดินปั๊บปั๊บไปผมก็เห็นขาแล้วก็เห็นอ่าผ้าซิ่นแล้ว
อืมๆ ครับ
แค่เห็นขาผมก็เหมือนกับ คือความชอบของคนนะพี่ของเด็กในสมัยนั้นนะพี่ป๋องน่าจะเคยแอบชอบใครสักคนน่ะ
อืม อืมๆ ผมเข้าใจ
คือมัน
เอ่อ ยิ่งถ้าเป็น
มันตื้นตันใจพี่มัน
ยิ่งถ้าเป็นคนที่มี
มัน
มี เขาเรียกว่ามีอายุมากกว่าเรา
ใช่แต่เขาสวยเขาเป็นที่หนึ่งในใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ๆ ๆ
ผมก็พยายามเล็งดูมองทั้งเพื่อนมองทั้งขา
ครับ อืม
สักแป๊บหนึ่งเนี่ยยังไม่ถึงคิวของผมหรอกเพื่อนผมก็คาคุยอะไรกันอยู่
ครับ อืม
ผมเห็นขาผมเห็นพี่เขาเดินเดินเดิน
ครับ
คือที่เสากลางบ้านของเขาเนี่ยมันจะเป็นเสาไม้ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ให้พี่ป๋องนึกแล้วก็มี ตู้วางทีวี
อืม
ซึ่งเป็นตู้ที่ประกอบเองง่ายๆลวกๆกันนะฮะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีทีวีขาวดำเครื่องนึง
อืม
พี่เขาค่อยๆเอาขาหนีบที่ ตัวเสาไม้
ครับ
ข้างหนึ่ง
อืม
ขึ้นเหยียบทีวีอีกข้างหนึ่ง
อืม
ไอเราก็ก้มดูใหญ่ทีนี้
ครับ
อยากดูเฮ้ยอะไรพี่เขาทำอะไรแล้วก็ส่องดู
เออ ๆ ๆ ๆ
สักพัก
ครับ
แค่นิดเวลาห่างกันไม่นานหรอกครับพี่ป๋อง
อืม
คือเขาทิ้งตัวลงมาเฉยๆครับ
ทิ้งตัวลงมาจาก
จากโต๊ะทีวีครับ
อืม
ตอนแรกยังไม่ดิ้นนะฮะ
อืม
โยกเบาๆ
ครับ
พี่ป๋องนึกภาพนะ
เออ
โยกเบาๆ
ๆ ๆ เฮ้ย
แล้วก็คือเขากระตุกพร้อมกันสามครั้งอ่ะ
เหรอ?
ตึก กระตุกแต่ขานะฮะไม่ใช่กระตุกตัวนะพี่ขาตึก
อืม เฮ้ย
ตึก แล้วก็ตึกอีกทีหนึ่ง
อย่าบอกนะ
เดี๋ยวกันเลย
อย่าบอกนะ เออ อย่าบอกนะ อืม
คือพอกระตุกครั้งที่สามนี่ผม
ครับ
ผมไม่นี่แล้ว คือเหมือนกับเราเราอึ้งอะพี่เราช็อกเราไม่เคยเจอภาพเหตุการณ์อย่างนี้ไงฮะ
เออ ครับ ๆ
แต่พี่ เพื่อนผมอะไอคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะฮะ
อืม อืม
มันเดินมา
ครับ
เหมือนมันไม่สังเกตหรือมันอะไรก็ไม่รู้ฮะมันเดินไปตักน้ำกินคือโอ่งน้ำตามบ้านนอกเป็นโอ่งดินนะเนาะ
อาๆครับ อืม ๆ ๆ
ตักกินปุ๊บมันก็บอกเออ นี่ มึงไม่รู้เหรอ
อืม
พี่กูเขาผูกคอตาย
<sucks teeth> กูว่าแล้ว มึงบอกอย่านะ อืม ครับ
คือให้พี่นึกสภาพคนที่
โอ๊ย ขนลุก
ยืนมองขาที่กำลังสั่นแล้วแล้วเพื่อนเดินมาบอกใต้ถุนบ้านว่าเอ้ยพี่กูผูกคอตายมึงไม่รู้เหรอ
อืมขนลุกๆอืม ครับ เอ อ ๆ ๆ ๆ
ผมผมเป็นผมผมไม่ได้มีไม่มีคำจะพูดอะไรออกมาออกจากปากผมทั้งสิ้นนะพี่
ครับ อืม ๆ ๆๆครับ
ผมก็ อืม ถามว่ากลัวไหม คือขนทั้งตัวพี่
โอ้โฮ นี่ผม ผม ผมก็ขนลุกครับ เออ อืม
ขนผมผมก็ยังลุกอยู่ครับ
ครับ
ขนทั้งตัวฮะ แล้วเราก็ค่อยๆเดินเดินเลี่ยง
เออ ๆ ๆ ครับ
เพื่อนถามเฮ้ย จะไปไหนกูจะเล่าให้ฟังอยู่เนี่ย
เออ เออ
ผมไม่พูดผมก็เดินเดินเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงแล้วกลับบ้านไป
ครับ อืม
ผมนอนคุมโปงที่บ้านผมเป็นไข้อยู่สามวันครับพี่ผม
โอ๊ยจับไข้ อืม ๆ ๆ
คือ ไอ้ต้นเรื่องแล้วก็มูลเหตุทั้งหมดคือ
ครับ
พี่คนเนี้ย
เออ
แกไปชอบกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ
ครับ อือฮึ
รักชอบกันอาจจะมีแอบได้เสียอะไรผมก็ไม่ทราบนะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ผู้ชายเนี่ย
ครับ
ไปได้ผู้หญิงอีกบ้านหนึ่งอีกทีนี้
อา
แล้วพี่เขาไปเจอ
ครับ
พอไปเจอเนี่ยเหมือนกับตามบ้านนอกคือเหมือนกับคนเรามันผิดผีกันแล้วเนี่ยเขาก็ต้องให้พ่อแม่มาคุยกันถูกไหมฮะ
อืม ครับ
แต่พ่อแม่ฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่เอาฝ่ายหญิง
อ๋อ
เพราะว่าทางเขาน่ะคือเหมือนกับเป็นคนมีฐานะสักนิดนึง
ครับ
เป็นลูกเป็นลูกเต้าข้าราชการอะไรประมาณนั้น
อืมอืม ๆ ๆๆครับ
ของแกเนี่ยบ้านแค่ชั้นเดียวบ้านยังเป็นบ้านไม้ทีวีทางขาวดำอะไรอย่างเงี้ยคือดูถูกเหยียดหยามต่างๆนานาก็ให้เงินมา
อืม ครับ อืม ครับ
ตอนนั้นสมัยนั้นคือสามหมื่นมันก็ถือว่าเยอะ
เยอะ อืม
เหมือนกับเป็นเงินทำขวัญน่ะ
ครับ
ซึ่งพี่สาวของเพื่อนผมนี่ก็เสียใจมาก
เออ
เขาไม่ยอมออกจากบ้านไม่ยอมออกจากห้องไปไหนทั้งสิ้นสามสี่วัน
ครับ ครับ
แต่จนมาวันสุดท้ายพอดีว่ามันเป็นหน้าฝนแล้วทีนี้คือทางภาคอีสานเนี่ยน้ำพอฝนมามากๆเนี่ย
อืม ครับ
เขาเรียกอะไรนะคันดินนะครับคันดินกั้นนาเนี่ยมันจะขาดเขาก็เลยพากันไปที่นาเพื่อจะไปขุดคันดินปั้นคันดินให้มันปั้นน้ำได้
อื มๆ ๆครับ อืม ครับ
ก็ประจวบเหมาะกับเขาอยู่คนเดียวเขาเลยคิดสั้น
อื ม
ผูกคอตายครับพี่
โอ้โฮ <chuckles> น่ากลัวมากเลยปราง เออ
ครับ
ครับ เดี๋ยวลองถามหน่อย แสดงว่าตอนที่เรากลับไปอะ
ครับ
เราไม่รู้เรื่องของพี่สาวเพื่อนเลยว่าเขา เขาฆ่าตัวตาย
พี่ป๋องพี่ป๋องกับสมัยนั้น
เราไม่รู้เรื่อง อืม
รถยังรถรถที่ผมนั่งมาผมจำได้เลยฮะ
ครับ เออๆครับ
มันยังเป็นรถพัดลมอยู่เลยครับนั่งมากรุงเทพตอนนั้นน่ะ
เออ ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็
มันไม่มีอะไรไม่มีข่าวสารอะไรทั้งสิ้นฮะ
ตอนที่ไปก็ไม่ได้มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย
คือถ้าพี่ให้นึกสภาพว่าคนที่ไม่ได้เจอเพื่อนนานๆนะกลับไปถึงบ้านปั๊บเนี่ย
อืม ครับ อืม ๆ ครับ
อย่างแรกเลยวิ่งไปหาเพื่อนทันทีฮะ
เออ ๆ ๆๆ
ไม่ถามไม่คุยกับใครหวัดดีป้าหวัดดีคนนั้นคนนี้ผมวิ่งไปหาเพื่อนก่อนเลย
ครับ อืม ๆ อะฮะ
คือไม่เราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไง
ครับ เออ แล้วตอนที่ ที่เพื่อนบอกว่า โทษนะครับ กู กูอยู่คนเดียว ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อ คิดว่าเพื่อน คิดว่าเพื่อนอำ
หน้ามันเฉยอะพี่
เออ คิดว่าเพื่อนมันฟอร์ม
ใช่ครับ
โอ้โฮ แล้วตอนที่ ที่ปรางไปเห็นทีแรกเลยเนี่ย เห็นขาถูกไหม ไม่ คือไม่ได้เห็นทั้งตัวถูกไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นแค่ขา
ไม่ได้เห็นทั้งตัวฮะ
อ่า ขาที่ว่าเห็นคือเห็นทั้ง สอง ข้าง เลยไปถึงผ้าซิ่นผ้าถุง
สองข้างเลยครับ
เห็นแค่นั้น
ถูกต้องครับพี่
นะครับแล้วก็ไปเห็นผ่านช่องตรงประตู
เห็นแค่นั้นครับ
เห็น เห็นพี่สาวเพื่อนที่เป็นผีเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โทษนะครับ นะครับเอาขาข้างหนึ่งเนี่ยพาดไปตรงเสา
ครับ
แล้วก็อีกขาข้างหนึ่งเหยียบไปบนทีวี
ครับ
เห็นภาพแค่ครึ่งเดียวถูกไหมครับ ไม่ได้เห็นทั้งหมด ไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นตั้งแต่หัวจรดเท้า
เออแค่นี้ก็
เห็นแค่ช่วงตั้งแต่ อื้อฮือ แค่นี้มันก็น่ากลัวแล้วครับ คือผมอยากจะ ผมขนลุกตรงนี้แหละ คือเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นการเห็น โทษนะครับ เหมือนกับพี่เขาที่เสียไปอะ มาทำ มาทำการฆ่าตัวตายให้ปรางเห็น
อืมแต่มันมันมันมีข้อสังเกตมันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับพี่ป๋อง
ให้ปรางเห็น คือ
หลังจากนั้นคือบ้านหลังนี้ถูกรื้อนะครับพี่
ครับ อ้าวเหรอ
เหมือนกับแกไม่ยอมไปจากบ้านเลยครับ
อ้าว แล้วเพื่อนอะ
เพื่อนอ่าที่ตรงนั้นเขาตอนนี้เขาขายครับรู้สึกจะทำเป็นแท้งน้ำกลางหมู่บ้านครับผม
ครับ อ้าวเหรอ แล้วเพื่อนก็ย้ายไป
ย้ายเดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพผมจำได้ว่าอยู่อ่อนนุชครับเดี๋ยวนี้
คือเพื่อนก็ย้าย
เพื่อนผม
พ่อแม่เพื่อนก็ย้ายมา
ใช่ครับ
อาแล้ว
คือเท่าที่รู้มาคือเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงอ่าเชือกเนี่ยฮะ
ครับ อืม ครับ
คือพี่ถ้าพี่ป๋องจะเห็นเชือกที่มันสีกับไม้อะ
อือ ๆ ๆ
เขาจะได้ยินเสียงนั้นแล้วเสียง
ครับ
อึ๊กอึ๊กเนี่ย
เหรอ
เขาจะได้ยินเกือบทุกคืน
โอ้โฮ
ซึ่งเขาเหมือนกับเขาเขารักลูกเขาด้วย
อืม ๆ ๆ ครับ
ถามว่ากลัวไหมใจหนึ่งเขาก็กลัวแต่ใจหนึ่งเขาก็คือลูกเขาทั้งคนนะฮะ
อืม ครับ เออ ๆ ๆ ๆ ไม่แต่ถ้า
เขาก็ยอมย้ายรื้อบ้านซะ
แต่ถ้าเราเชื่อว่าการ การฆ่าตัวตายแบบเนี้ย ก็คงจะต้องวนเวียน ทำไปทำมา ทำมาทำไปแบบเนี้ย ไม่รู้กี่ กี่สิบกี่ร้อยชาติอะ ถ้าเรา ถ้าเราเชื่อหลักหลัก
ใช่ครับพี่
หลักการอย่างงั้นนะ
ครับพี่
เออ นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ตามที่ปรางบอกคือที่ตรงนั้นขายแล้ว
อ่าขายเรียบร้อยแล้วครับพี่
อ๋อแล้วทำไปแล้วฮะเป็นเป็นแท้งน้ำเหรอ
เป็นแทงน้ำกลางหมู่บ้านครับผม
เอาเหรออืมปราง
ใช่ครับก็ก็ยังดีไม่มีใครขึ้นมาพี่
โอ้ยขนลุกอ่ะคือผมขนลุกเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นการเห็นผีที่ไม่ได้เห็นทั้งตัวว่าฟังเห็นแค่นี้เองเห็นแค่ครึ่งเองฮะครึ่งตั้งแต่ช่วงช่วงช่วงเอวลงมาช่วงเอวลงมานะฮะแล้วก็เห็นขาผมมานึกถึงถึงถึงภาพคือผมพยายามจะจะมโนมโนเขาเรียกว่าจินตนาการนะพยายามนึกภาพตามนะนะครับคือเห็นแค่นั้นเองฮะเห็นช่วงขาเนื้อปรางเนาะเห็นช่วงเนี้ย
ใช่ครับผม
ที่แบบแล้วก็แล้วก็โทษนะฮะพอพอคงขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็ทิ้งตัวลงมาแล้วก็ขาก็คงจะจะสั่นน่ะคงจะสั่น
เขาเก่งกระตุกมั้งพี่
เออคงกระตุกอะไรแบบเนี้ยคือเขามาแสดงให้เราเห็นไงปรางโอ้ย
ครับ
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวนะครับเรื่องของพี่สาวครับ
เรื่องไม่ค่อยยาวหรอกพี่เรื่องสั้น้มันมันสั้นๆเลยนะครับ
โอ ย โอ้ยเอาเอาแค่นี้ก็ทำผมขนลุกขนพองแล้วฮะเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวไปทำทำงานต่อหรือขับรถต่อไหมครับ
อืมอาจจะกลับเข้าบ้านแล้วพี่
อาจจะกลับเข้าบ้านนะอ่ะขับรถกลับเข้าบ้านดีๆก็แล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้ก็ออกมาลุยงานใหม่แล้วถ้ามีประสบการณ์อื่นๆอีกนะปรางก็โทรมาแลกเปลี่ยนมามามาคุยกันนะครับ
ครับ ครับพี่ ครับพี่ครับ
ได้ขอบคุณมากปรางเล่าเก่งมากครับขอบพระคุณมากครับประสบการณ์ที่ฟังแล้วโอ้ยขนลุกขนพองเลยขอบพระคุณครับ
ครับครับ ครับครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ